ขอเชิญคุณโยมผู้ปกครองสามเณรนันทวิทย์สุวรรณเพ็ญสามเณรนนท์ เป็นผู้จุดเทียนส่องธรรมหน้าธรรมาสน์ขอเจริญพร
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้จะได้แสดงธรรมเทศนาในอัตตจินตนถา ว่าด้วยความในใจของตน เพื่อประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูน กุศล รหสี เห็นประโยชน์ในการต่อไป เห็นประโยชน์อะไรทำไมถึงบวช อยากบวช อยากบวชให้ครอบครัว บวชมาได้ฝึกอะไรบ้าง ได้ฝึกความอดทน ประทับใจอะไรในช่วง ที่บวชบ้าง ประทับใจไปเที่ยว วัดต่างๆ อยากมอบบุญครั้งนี้ให้ใครบ้าง อยากมอบให้ทุกคนในครอบครัวครับ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ